วิเคราะห์เชิงลึกผลกระทบของ Bitcoin อี ที เอฟ ต่อราคาและตลาดรวม Bitcoin อี ที เอฟ ส่งผลต่อราคาและตลาดคริปโตอย่างไร บทวิเคราะห์เชิงลึกครบทุกแง่มุม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกัน ถึงหนึ่งในข่าวที่สำคัญที่สุดของวงการคริปโตเคอเรนซีนั่นคือการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ ว่าทำไม ถึงมีผลสำคัญกับราคาของ Bitcoin รวมถึงตลาดคริปโตโดยรวมได้อย่างไรมาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันครับ ก่อนอื่น Bitcoin อี ที เอฟ คืออะไร Bitcoin อี ที เอฟ หรือ Bitcoin Exchange Traded Fund เป็นกองทุนซื้อขายที่อ้างอิงมูลค่าตามราคาของ Bitcoin และสามารถซื้อขายได้ผ่านตลาดหลักทรัพย์ทั่วไป โดยที่นักลงทุนไม่จำเป็นต้องถือ Bitcoin โดยตรงเองข้อดีสำคัญของ Bitcoin อี ที เอฟ มีอยู่หลายข้ออย่างแรกคือนักลงทุนสถาบันที่ต้องการลงทุนใน Bitcoin แต่ติดข้อจำกัดเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆ สามารถลงทุนผ่าน อี ที เอฟ ได้ง่ายและปลอดภัยกว่าอย่างที่สองคือนักลงทุนรายย่อยก็สามารถเข้าถึง Bitcoin ได้สะดวกขึ้นเช่นกัน เพราะไม่ต้องกังวลกับการเก็บรักษา Bitcoin เองซึ่งอาจเสี่ยงต่อการสูญหายหรือถูกโจรกรรมได้ ทำไม Bitcoin อี ที เอฟ จึงมีผลสำคัญต่อตลาด Bitcoin เหตุผลหลักที่ Bitcoin อี ที เอฟ ถูกจับตามองอย่างมาก เนื่องจากการอนุมัติ อี ที เอฟ ถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า Bitcoin ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการจากหน่วยงานกำกับดูแลเช่นกลตของสหรัฐ เอส อี ซี ทำให้นักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin นอกจากนี้ อี ที เอฟ ยังเปิดประตูให้นักลงทุนสถาบันขนาดใหญ่ เช่นกองทุนบำนาญบริษัทประกันภัย หรือกองทุนบริหารความมั่งคั่งต่างๆ เข้าลงทุนได้ง่ายขึ้น ทำให้มีเงินทุนจำนวนมหาศาลไหลเข้าสู่ตลาดคริปโตเคอเรนซี โดยเฉพาะบิตคอยน์ซึ่งมีปริมาณจำกัดเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญเท่านั้น เมื่อมีเงินทุนจำนวนมากไหลเข้าอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้น จะส่งผลให้ราคาบิตคอยน์มีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นได้ในระยะยาว ผลกระทบในระยะสั้นจะเป็นอย่างไร ทันทีที่มีข่าวการอนุมัติ Bitcoin อี ที เอฟ ตลาด จะมีการตอบสนองทันทีผ่านราคาที่ผันผวนมาก นักลงทุนจำนวนมาก จะเข้าสู่ตลาดเพื่อเก็งกำไร โดยเฉพาะนักลงทุนที่ซื้อบิตคอยน์ล่วงหน้าเพื่อรอขายทำกำไรเมื่อ อี ที เอฟ เปิดตัว ซึ่งอาจทำให้เกิดการแกว่งตัวของราคาแบบรุนแรงได้ในช่วงสั้นๆ นักลงทุน ควรระวังและเตรียมรับมือกับความผันผวนตรงนี้ไว้ให้ดี แล้วในระยะกลางถึงยาวล่ะจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ตลาดผ่านช่วงความผันผวนระยะสั้นไปแล้วสิ่งที่จะตามมาในระยะกลางถึงระยะยาวคือเงินทุนจากนักลงทุนสถาบันจะค่อยๆไหลเข้าสู่บิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง และมั่นคงมากขึ้นความเชื่อมั่นในตลาดคริปโตจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก และภาพลักษณ์ของบิตคอยน์จะดูน่าเชื่อถือในสายตาของนักลงทุนทั่วไปมากขึ้น ส่งผลให้ราคามีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นในระยะยาวอย่างต่อเนื่องและอาจเป็นการจุดชนวนให้มี อี ที เอฟ คริปโตประเภทอื่นๆ ตามมาในอนาคต เช่น Ethereum อี ที เอฟ หรือ อี ที เอฟ สินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆ ประสบการณ์จาก อี ที เอฟ ทองคำและน้ำมันในอดีตเพื่อเห็นภาพชัดเจน เราสามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมาในสินทรัพย์อื่น ๆ ที่เคยออก อี ที เอฟ ไปแล้ว เช่นกองทุน อี ที เอฟ ทองคำ Gold ที่เปิดตัวในปี สองพันสี่ ส่งผลให้ราคาทองคำที่เคยซื้อขายแถวแถว สี่ร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ในขณะนั้นปรับขึ้นไปสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ในอีกไม่กี่ปีต่อมาส่วน อี ที เอฟ น้ำมัน ยู เอส โอ ที่เปิดตัวปี สองพันหก ก็มีผลในแง่ของการเพิ่มสภาพคล่องในตลาดน้ำมันดิบและดึงดูด นักลงทุนรายใหม่จำนวนมากเข้ามาเช่นกัน ซึ่ง Bitcoin อี ที เอฟ ก็อาจจะมีแนวโน้มแบบเดียวกัน คำแนะนำและข้อควรระวังแม้ว่า อี ที เอฟ จะส่งผลบวกต่อราคา Bitcoin ในระยะยาว แต่อย่างไรก็ตามนักลงทุน ต้องไม่ลืมว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นมีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะในช่วงเปิดตัว อี ที เอฟ ราคาจะมีการแกว่งตัวค่อนข้างรุนแรงนักลงทุนควรวางแผนการลงทุนให้รอบคอบกำหนดระดับความเสี่ยงที่รับได้และติดตามข่าวสาร จากหน่วยงานกำกับดูแลอย่างต่อเนื่องเพื่อจะได้ปรับตัวได้ทันต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ สรุปแบบเข้าใจง่ายหาก Bitcoin อี ที เอฟ ได้รับการอนุมัติ จะทำให้ตลาด Bitcoin มีสภาพคล่องที่สูงขึ้นเงินทุนจากนักลงทุนสถาบันจำนวนมากจะไหลเข้ามาลงทุนใน Bitcoin อย่างมีนัยสำคัญ ส่งผลให้ Bitcoin มีโอกาสเติบโตอย่างมั่นคงในระยะยาวแม้ระยะสั้นจะมีความผันผวนสูงนักลงทุนต้องเตรียมพร้อมรับมือ และวางแผนลงทุนอย่างระมัดระวังเสมอหวัง ว่าบทวิเคราะห์นี้จะช่วยให้นักลงทุนทุกท่านได้เข้าใจถึงผลกระทบที่แท้จริงของ Bitcoin อี ที เอฟ ได้ชัดเจนมากขึ้น และสามารถนำไปวางแผนการลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อย่าลืมติดตาม เพื่อไม่พลาดทุก กอข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการลงทุนใน Bitcoin และคริปโตเคอเรนซี การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง เปิดบัญชีเทรดได้ที่ Exness Binance Global Binance ที เอช Bitkub พร้อมรับโบนัสพิเศษมากมายลิงก์ใต้คลิปด้านล่างติดตามช่องทางของเราได้ทุกแพลตฟอร์มที่ Facebook YouTube และ TikTok ตามผมลงทุนคริปโต